กินอาหารตามกรุ๊ปเลือดช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้มาฟังกันนะคะ จริงๆ แล้วตอนนี้ยังไม่ได้มีวิจัยที่ออกมาสนับสนุนเรื่องนี้นะคะ เหตุผลเพราะว่าจริงๆ แล้วการลดน้ำหนักเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากๆเลย สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับการลดน้ำหนักคือการลดพลังงานที่เข้าในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นการกินตามกรุ๊ปเลือดอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่ก่อนเนี่ยมันก็มีทฤษฎีว่าคนแต่ละกรุ๊ปเลือดเนี่ยก็มีนิสัยไม่เหมือนกันตามกรุ๊ปเลือดการย่อยอาหาร หรือว่าการดูดซึมอาหาร หรือว่าการตอบสนองต่ออาหารไม่เหมือนกันในแต่ละกรุ๊ปเลือด คือวิจัยล่าสุดเนี่ยไม่ได้พบความสัมพันธ์ที่ชัดเจนระหว่างกรุ๊ปเลือดกับความแตกต่างเหล่านี้ แต่ว่าจะบอกว่าพันธุกรรมเกี่ยวกับการย่อยอาหาร หรือว่าการตอบสนองต่ออาหารไหมก็เกี่ยวนะคะ เช่นคนที่มีพันธุกรรมด้านเบาหวาน หรือพันธุกรรมที่ไขมันสูงเนี่ยกินอาหารเหมือนกันเลยกับคนที่ไม่มีพันธุกรรมด้านนี้ การตอบสนองต่ออาหารก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะไม่ได้แนะนำให้คนกินตามกรุ๊ปเลือด แต่เราก็ควรจะกินอาหารเนี่ยที่เหมาะสมกับตัวเรา เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะพยายามปรับคำแนะนำด้านอาหารให้เหมาะสมกับ 1 คนก็คือเป็น individualized nutrition อาจจะดูผลเลือดแล้วก็ดูไลฟ์สไตล์ของคนไข้ รวมถึงความเสี่ยงที่จะเกิดโรครวมกันเป็นคำแนะนำโดยรวมค่ะ